สวัสดีครับผมก็อาจจะอยู่ในสภาพที่ดูไม่ค่อย 100% เท่าไหร่นะครับ เสียงก็อาจจะดูเหนอะๆขึ้นจมูกนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อากาศแย่มากๆเลย อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยปูเป้ก็ตาม step ละคัดจมูกคออักเสบนะครับ แต่ก็พยายามกินยาแล้วนะ เอาคราวนี้จะมาอัปเดตนะครับ ใครที่ตามใน Facebook น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่าปูเป้หอบถุงพลุงพลังออกมาเต็ม2มือเลย รู้สึกว่าฟินมาก รู้สึกดีหลังจากที่ไม่ได้ช้อปปิ้งมานานเว้ยขนลุก คราวนี้นะครับปูเป้รู้สึกดีใจมากๆเลย เพราะว่าทาง Central นะครับเขาส่งการ์ดเชิญมาให้ถึงบ้านเลยนะ มันเป็นการ์ดเชิญที่เปิดตัวกิจกรรมนะครับ Central Beauty in Love ซึ่งจะเป็นการบอกอัปเดตเทรนด์นะครับในแผนก Beauty แล้วก็แจ้งโปรโมชั่นที่น่าสนใจของเขาเนี่ยนะครับปูเป้ก็ไปลงทะเบียนในฐานะแขก ได้เป็น VIP guest ด้วย ครั้งแรกไม่เคยเป็น VIP ของใครนะครับ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ก็คราวนี้จะมาอัปเดตโปรโมชั่นกันก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้โปรโมชั่นก็ใครที่เป็นแฟน Central เนี่ยก็น่าจะเจอโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ซ้ำไปซ้ำมา แต่คราวนี้นะครับปูเป้รู้สึกจะดีใจมากกว่าปกติเล็กน้อยก็เพราะว่า เผอิญว่าบัตรเครดิตที่เขาร่วมโปรโมชั่นพิเศษอันนี้ เป็นบัตรเครดิตที่ตัวเองมีพอดีนะครับ นั่นก็คือกรุงศรีนั่นเอง นะครับ ก็คือ step เหมือนเดิมแหละ 50,000 เอ้ย 5,000 นะครับไม่ใช่ 50,000 จะเริ่ม 50,000 นี่ซื้อไม่ไหวเหมือนกัน เริ่มที่ 5,000 นะครับ ก็ถ้าเกิดช้อปปิ้งทุก 5,000 อย่างเงี้ย ถ้าเกิดจ่ายเป็นเซ็นทรัลการ์ดก็จ่ายแค่ 4,500 นะ แต่บัตรอื่นก็จ่ายเป็น 5,000 นะครับ ได้เป็น cash คูปองคืน 200 แต่ถ้าเกิดเป็นบัตรกรุงศรีที่ตัวเองมีก็จะได้เป็น cashback คืน 100 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นบัตรไอตัวไทเทเนียมแพลตินัมอะไรของเขานั่นนะ นั่นแหละ Lady Titanium ก็จะได้เป็น cashback เพิ่มมากกว่าปกตินะครับ ซึ่ง เราไม่มีเลยไม่แคร์เท่าไหร่นะครับผม คือถ้ามีแค่นี้เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ตู้มมากเท่าไหร่ไง แต่ว่านะครับโชคดีมากเลยที่เผอิญมันมีอีกอันนึงอ่ะ มันชนกันพอดีเลยนะครับ นั่นก็คือ One Card Extreme อีกแล้ว ย้ำนะว่าอีกแล้ว จำได้ว่าเพิ่งหมดไปได้ไม่นาน มาอีกแล้วนะครับ ก็คือเขาก็จะให้สามารถที่จะแลกคูปอง top up จากบัตรเครดิตได้เนี่ยนะครับ ก็จะมี Central Card SCB นะครับ Citibank แล้วก็กรุงศรีจะใช้แต้ม 3,000 แต้มนะครับ แลกคูปอง top up 10% ซึ่งปกติแล้วไอ้คูปอง top up เนี่ย ก็จะรับ 10% นะครับ แต่ในเครือเอลกาพวกคลินิก Estée Lauder อะไรประมาณนี้นะครับ จะรับ top แค่ 5% นะครับ กสิกรไทยก็มีแต่ว่าใช้เป็นแต้ม 3,500 แต้มแทนนะครับผม หลักๆแล้วโปรโมชั่นในของบัตรเครดิตแล้วก็ พวก voucher คืนก็จะมีเท่านี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีตัวโปรโมชั่นอื่นๆด้วย คือมันจะเป็นเหมือนเป็นเซตพิเศษ หรือจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษแบบว่าได้เพิ่มมานะครับ Exclusive เฉพาะที่ Central เท่านั้น มีเยอะมากเลย ซึ่งสาธยายไม่หมด เดี๋ยวจะไปสาธยายในหน้าบล็อกเป็นตัวอักษรกับเป็นรูปแล้วกันนะครับ น่าจะเก็บข้อมูลกันได้ง่ายกว่า คราวนี้ ไม่อยากจะบอกเลย ก็ ทำให้เรายิ้มไม่หุบเลยนะครับ ก็คือทาง Central เนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ให้เราด้วย คือมี shopping spree ให้เราช้อปปิ้งกันแบบว่าอยากได้อะไรนะครับ มีงบให้ละก็เลือก เราก็แบบ ตายละ แผนกเครื่องสำอางอันกว้างใหญ่ไพศาลฉันจะเลือกอะไรดี คือแบบว่า นั่นก็อยากได้ นี่ก็อยากได้นู่นก็อยากได้ ก็แบบ อะไรดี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  แล้วเป็นพวกโรคจิตเนี่ยต้องประมาณเหมือนแบบว่ามีงบให้เท่านี้นะ ฉันก็จะเอาเหมือนแบบว่าจนแบบพอดีปริ่มมาสุดท้าย สมมติว่าให้แบบ10,000ฉันก็จะเอา10,000เป๊ะเลยพอดีก็แบบเหลว แต่ยอมรับฉันเป็นคนอย่างนี้นะครับ ก็พยายามคิดเราต้อง ก็พยายามคิดว่าเอ๊ะฉันจะเอาของที่ฉันใช้อยู่แล้วดี หรือว่าฉันจะ เอาของที่ตัวเองอยากจะลองและยังไม่ได้ลองสักทีดูนะครับ ก็คิดว่าก็ ตัดสินใจไม่ได้เอามาทั้งสองอย่างเลยแล้วกันนะครับ อันไหนที่เหมือนกับใช้อยู่แล้วเนี่ย ก็จะเอาด้วย แล้วก็ถ้าเกิดอันไหนที่อยากจะลองก็จะเอาด้วยนะครับผม ก็เลยเลือกมาได้ตามนี้ครับ อันแรกก่อนเลยก็เป็นของ Estee Lauder นะครับ สิ่งที่เลือกมาให้ทายเป็นอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ไม่ต้องทายกันเลย มันก็คือ Advanced Night Repair นะครับ ของ Estee Lauder นั่นเอง มันเป็นเซรั่มที่แบบ ทุกคนทุกเพศทุกวัยใช้ได้นะครับ แล้วเป็นเซรั่มที่ดีด้วย มันเป็นเซรั่มของ Estee Lauder ที่ไม่มีน้ำหอม แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะ คือมันเป็นกลิ่น ingredient เนี่ย ตอนแรกเราก็แบบ เอ๊ะ มันใส่น้ำหอมหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใส่นะครับ แล้วมันใช้ได้แบบ ทุกเพศทุกวัยจริงๆเลย ตัวนี้กะจะเอามาให้มามาใช้ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นขวดใหญ่เลย ต่อไปนะครับ Dior ใครที่ตาม Facebook มาน่าจะรู้ว่าปูเป้กำลังแบบว่าวอนน้ำหอมมาหนึ่งมากนั่นก็คือ Dior Addict 2 นะครับ Eau Fresh นั่นเอง แต่ไม่มีของให้ นะครับเขาก็เลยแบบว่าขอโทษขอโพยบอกว่าขอเป็นอันนี้แทนละกัน มันเป็นน้ำหอมออกใหม่ เป็น Dior Addict to Life นะครับ กลิ่นมันจะเป็นโทนแบบกุหลาบกุหลาบ คือแบบเป็นกลิ่น floral แล้วก็ top note มันจะมีเหมือนแบบ fruity เล็กน้อยน้อยมากๆ คือแบบกลิ่นมาเสร็จปุ๊บ เป็น floral จัดเลยนะครับ แรกๆฉีดไปแรกๆจะรู้สึกว่ามันฉุน แต่พอ dry ไปสักพักหนึ่งก็โอเคนะ แต่มันก็เป็นกลิ่นที่หวาน แล้วก็เหมือนแบบ กุหลาบมากๆอ่ะ คือเป็นกลิ่นที่ยังไม่อินมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็น Dior Addict to Eau Fresh นะครับ ก็แบบว่าอันนั้นอยากได้ ด้วยความที่ว่า ก็มีอีกอย่างหนึ่ง คือไม่เคยใช้สกินแคร์ของ Dior เลยนะครับผม ก็ไม่รู้จะเลือกอะไรเหมือนกัน เหมือนแบบมันมีเวลาจำกัดนะครับ ตัวเลือกที่ดีที่สุด และใช้ได้ง่ายที่สุดแล้วก็มีโอกาสที่จะน่าได้ใช้บ่อยที่สุดนะครับ ก็คงจะไม่พ้นกันแดด ก็เลยเป็น Dior Snow นะครับ UV Shield อันนี้มา SPF 50 ก็เดี๋ยวไว้ลองดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงจะมาบอกกันอีกทีนะครับ แต่ที่แน่ๆมันก็กัน UV ได้ครบนะครับ ต่อไป อันนี้ ก็คือ Origin นั่นเองนะครับ ตัวแรกที่เอามาก็คือเป็น A Perfect World นะครับ เป็น Body Cream ปูเป้มี Body มี Body Souffle มี Body Lotion ของ Origin ครบทุกกลิ่นแล้วยกเว้นอันนี้ คือตัว A Perfect World อะ มีตัวโลชั่นแต่ไม่มีเนื้อครีมนะครับ กลิ่นมันจะคล้ายๆกับพีช ถ้าเราทาไปเสร็จปุ๊บเราจะเหมือนกับเป็นผลไม้เขตร้อนเดินได้นะครับผม คือบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่คนจริงๆนะ คือตัวนี้มันออกมานานแล้วล่ะเราเคยใช้ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมปลาย คือแบบตอนนั้นทาทั้งตัวเลย แล้วเดินขึ้นห้องพี่โดนเพื่อนพี่ด่าว่าแบบมึงไปทาอะไรมาแบบ เหม็นมาก เราก็แบบบ้าเหรอออกจะหอมอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะกินเราแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนพี่นะเพื่อนพี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับจะเป็นตัว Dr. Head นะครับผม Mega Mushroom นะครับผมตัว Skin Relief อันนี้จะเป็นตัว Advanced Face Serum ที่เขาเพิ่งออกใหม่มาช่วงประมาณกลางปีนะครับ ปูเป้เนี่ยเคยเป็นแฟนของ Origin อยู่พักหนึ่งตอนช่วงเข้ามหาลัยแหละ แต่เป็นอะไรไม่รู้ใช้กับผิวหน้า คือจะใช้ได้อยู่สักพักหนึ่งแล้วสิวจะขึ้นนะครับ ก็เลยแบบ ไม่ได้ใช้ต่อ คราวนี้คือไอเนี้ยได้ยินพี่มดกรอกหูมาตลอดเวลาเลยว่าแบบมันดีมากเลยนะเป้ดีมากสุดๆเลยก็แบบ เอาไปได้วะ คือจากการสแกนส่วนผสมนะครับ มันจะมีส่วนผสมที่เราแบบใช้ไม่ได้อยู่แล้วอะ พวก essential oil นะครับ แต่ก็เผื่อว่าเป็นข้อมูลว่าถ้าเกิดใครที่คิดว่า เอ้ย ฉันใช้ essential oil ได้ไม่เป็นไร ก็โอเคนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเซรั่มที่มีเหมือนพวกแบบว่าสารสกัดจากเห็ด ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีพวกเบต้ากลูแคน มันจะลดการอักเสบและระคายเคืองได้ดีนะครับ ก็ รอแบบช่วงไหนแบบอยาก hardcore นิดนึงก็จะมาลองตัวนี้แล้วกันนะ หมด อีกอันนึงครับ อันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะสำหรับทุกคนก็คือเป็นตัว ของโคเซ่เนี่ยนะครับ ตอนแรกเลือกอันนี้มาร์กดำกระชากวิญญาณชื่อดังนะครับผม ไอ้มาร์กดำกระชากวิญญาณเนี่ยมันเป็น item ที่ถูกเข้าใจผิดเยอะมากเลยนะ มีคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นมาร์กลอกสิวเซียนซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับปูเป้เคยเข้าใจผิดไปอยู่รอบนึงเหมือนกัน จริงๆแล้วมันเป็นมาสก์ลอก dead cell ลอกพวกเคราตินเนี่ยนะครับให้เหมือนกับว่าผิวดู bright ขึ้น แต่ด้วยความที่บางทีมันก็อาจจะแบบไปดึงขนอ่อนออกมานะครับ แล้วก็ไปดึงสิวเซียนบางจุดออกมาได้บ้าง มันก็เลยแบบว่า ก็อาจจะเป็นผลพลอยได้ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการที่จะลอกสิวเซียนจริงๆนะครับ มันก็อาจจะได้ออกไม่หมดนะครับ บางคนก็จะบอกว่าโหมันห่วยไม่เห็นลอกออกเลยนะครับ ก็ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นขวดสีเหลืองๆเป็น2 step นะครับ อันนั้นจะเป็นตัวลอกสิวเซียน ถ้าจะเอาตัวลอกสิวเซียนนี่ซื้อตัวนั้นนะครับ ถ้าจะเอาตัวแบบลอก dead cell ลอกขนอ่อนเอาอันนี้ แล้วเขาก็ ตอนแรกขอไปอันเดียว แล้วเขาบอกทำไมขอน้อยจังให้เพิ่มนะครับ ตายละ ก็ เขาก็เลยให้น้ำโสมมากับ emulsion มา ซึ่งน้ำโสมปูเป้มีอยู่ที่บ้านแล้ว1ขวดแล้วนะครับ emulsion ไม่มี แต่ก็เคยรีวิวไปแล้ว ก็เลยกะว่า อันนี้ จะเป็นกิจกรรมแจกน้ำโสมนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับปูเป้ถ้าเกิดสมมติว่าใครโชคดีได้ไปนะ ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับ คุณต้องให้ hydration ตัวเองเยอะๆนะ มันอาจจะทำให้ผิวขาวได้จริงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณเติม hydration ไม่ดีผิวระวังจะกร้านนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยไม่ได้ขอเอาไว้ นะครับ แต่ว่าเขากำลังจะ launch ในวันพรุ่งนี้ เขาก็เลยเหมือนแบบว่าให้มาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็คือ เป็น makeup collection ใหม่ของเขา คือแพ็กเกจมันสวยน่ารักมากเลยนะ แต่แบบไม่ได้ใช้ไง มันจะตกไปอยู่ในมือใครครับ แน่นอนก็ในมือของทุกคนนะครับ เดี๋ยวคิดก่อนแล้วกันว่าจะทำกิจกรรมอะไรดี เริ่มมีของให้ทำกิจกรรมเยอะแล้ว แต่ก็แบบ นึกไม่ออกว่าจะทำอะไร แล้วมันก็ยุ่งเลยนะครับ ทำแต่ละอย่างทำแต่ละทีนี่ก็แบบโอ้โหกินพลังงานชีวิตเหลือเกิน ต่อไปมีอะไรกัน อันนี้นะคะเป็นของแดงของเรานะคะ SK2 อันนี้แบบตั้งใจมากๆเลยว่าฉันจะต้องฟาดมันให้ได้ นะครับผม อันแรกเลยก็คือตัว Cellumination Essence นะครับ อันนี้ยังไม่เคยลองเลยนะ ไม่เคยลองเลยจริงๆ คือเคยแอบไปอ่านส่วนประกอบแล้วส่วนประกอบมันดีเลิศเลยล่ะ เป็น Essence ที่ส่วนประกอบดีนะครับ แล้วก็เนื้อบางเบามากเพราะลองใส่ tester มาแล้ว อีกอันนึงก็คือตัว Facial Repair C เคยใช้แต่เป็นแบบว่าขวดเล็กๆกันนะครับ ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นพวกขนาดเดินทางที่ไปซื้อมา ก็จะเป็นอันนี้ มันจะเป็นโคตรพิทิล่าเข้มข้น4เท่านะครับ จริงๆซื้อตัวนี้ทำไม เพราะว่าที่เลือกตัวนี้มาเนี่ย ตอนที่ไปตรวจสภาพผิวนะครับไอ้ที่มันมี5มิติอะไรทั้งหลายแหละคือตรวจมาได้แค่2ในตอนนั้นมีปิมปิมอีก2แล้วก็มีร่วงโรยอีกอันนึงก็คือเรื่อง Radiant ใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกว่า you ต้องใช้ Radiant แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ โอเคครับใช้ก็ใช้เขาก็แนะนำให้เอาตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเหมือนเป็น supplement ให้ใช้อันนี้แบบอัดเข้าไปอีกนะ เราก็แบบ ก็ได้มีโอกาสแล้วนะครับ ก็เลยได้ลองดู ดีใจจังเลย เห็นหน้าง่วงๆนะครับ เจอ Actifed เข้าไปเริ่มที่จะเบรกไม่ไหวแล้วเหมือนกัน จะพยายามอัดให้จบเทปขอแป๊บนึง ส่วนอันนี้เป็น The Body Shop นะครับ ก็จะเป็นพวกลาย White Shiso เพราะว่า ตัว Whitening ลายเก่านะครับ ที่มีอยู่ในรีวิวอยู่ในบล็อกเนี่ยก็เป็นลายเก่าทั้งหมดเลยปูเป้มีตัวเซรั่ม รู้สึกตอนนั้นจะซื้อเซรั่มมานะครับผม แล้วก็ตอนนั้นได้ eye cream แล้วก็ตัว night cream จากทางตอนที่ไปงานเปิดตัวมานะครับ แล้วก็ BB ก็ยังขาดอยู่อีก ก็เลยแบบว่าเอานี้ละกันจะได้มาทำรีวิวนะครับ แก้ไปให้ ทีเนี้ยเขาใส่มาให้เกิน1อัน เป็น BB ครีม มีอยู่แล้ว มันจะตกไปอยู่ในมือใครครับ ก็ในมือของทุกคนนี่แหละครับ ซึ่งก็จะเอามาให้ทุกคนได้ก็ดีเช่นเคย กิจกรรมจะเป็นอะไรนี่ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ คราวนี้ก็ จริงๆแล้วอ่ะ กะจะไปช้อปปิ้งแล้วนะ คือเราจิ้มเครื่องคิดเลขอะไรเรียบร้อยเลยว่าฉันจะไปซื้ออะไรบ้าง เพราะว่าฉันจะไปเอาคลินิก ของแถมชุด 3,900 ที่มันมีเฉพาะที่ Central คือมันคุ้มมากอะ แล้วเรานั่งจิ้มเลยนะว่าแบบ ลด 10% แล้ว มันจะต้องแบบว่าใกล้ 3,900 ที่สุด จิ้มมา 3,095 บาท ภูมิใจมาก คือรู้สึกดีที่สุดในจักรวาลที่ไหนได้ ของแถมไม่หมด เซ็งมาก ก็เลยแบบ ไม่เอาก็ได้วะอะไรเงี้ย แต่ก็อย่าน้อยใจนะครับ จริงๆ คลินิกเป็นแบรนด์ที่ love มาก แต่ ถ้าไม่ได้ชุดนั้นฉันก็จะไม่ซื้อ คือแบบเข้าใจป่ะ ซื้อมาแล้วแบบไม่ใช่อ่ะ มันไม่ตู้มอ่ะ เราแบบ มันแบบ ต้องเข้าใจเราใช่ไหม คือถ้าเกิดแบบจะเสียตังค์ทั้งทีมันก็ต้องบอกว่า เสียน้อยที่สุดได้เยอะที่สุดนะครับผม ประมาณนั้นแหละ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะเนาะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ไป อาจจะมีใครที่เริ่มคิดว่า โอ้โห ไม่เป็นปูเป้แม่งโคตรดีเลย มึงได้ของฟรีด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หยุดคิด นะครับผม เอาจริงๆนะก่อนที่ปูเป้จะมาทำ ตรงเนี้ย ตอนที่เริ่มทำอะไรตรงนี้เนี่ยนะ ไม่เคยคิดไม่เคยหวังเลยนะ ว่ามันจะมีวันนี้หรือจะมีสิ่งนี้หรือจะมี benefit เหล่านี้นะครับ คือให้ลองย้อนกลับไปดูว่าช่วงแรกที่ปูเป้ทำอ่ะ ไม่มีอะไรพวกนี้เลยนะ ช่วงปีแรกๆอ่ะ แบบทุกอย่างก็ต้องเสียตังค์เอง โดนด่าก็โดนด่าคนเดียวนะครับผม คือแบบ ไม่มีอะไรพวกนี้เลยแต่ก็ทำนะครับ เพราะแบบมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเราชอบ แล้วตอนนั้นว่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม แล้ว ไอสิ่งที่ได้มาเหล่านี้มันก็เหมือนกับแบบว่า มันได้มาด้วยโอกาสนะครับ ก็ ไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ต้องการ แต่เขาให้มาก็เอาประมาณนั้นนะครับผม ยังไงก็ตามนะครับ ไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้ว เดี๋ยวจะกลายเป็นบทเรื่องนู้นเรื่องนี้ซะเปล่าๆเนาะ วันนี้ก็ ตายละ15นาทีแล้วเหรอทำไมมันเยอะจังเลย ก็แค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวกูก็จะขอตัวไป อาบน้ำนอนก่อนเพราะไม่ไหวแล้วนะครับ ยังไงก็ จะพูดเลยวะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนจริงๆ ช่วงนี้ก็คงถ้าเกิดใครทานวิตามินซีอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามทานได้ต่อเนื่อง แล้วก็ติดต่อกันนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแบบเริ่มระคายคอ เริ่มคันคอเนี่ยกลับบ้านนะครับ ผสมน้ำใส่เกลือแล้วก็กลั้วคอนะครับผม หรือไม่ถ้าเกิดมีน้ำยาบ้วนปากที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็ใช้อันนั้น แล้วก็ ทานวิตามินซีเพิ่มขึ้นด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะแบบจากเดิมเป็น1,000 มิลลิกรัมก็เป็น 2,000 ก็ได้ อันนี้เป็นทิปบอกกันนะครับ ไม่ได้ทำไง พลาดก็เลยบอกว่าอยู่ในสภาพนี้นะครับผม แต่ยังไงก็ปูเป้จะรักษาสุขภาพให้ดีที่สุด แล้วก็รีบกลับมาปั่นรีวิวอีกหลาย ๆ อย่างที่ คือมีแผนว่าจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำสักที โอ้ชีวิต แล้วไหนจะเรื่องเรียนอีก โอ้ เหนื่อยนะคะ เป็นปูเป้นี่ไม่ใช่ง่าย ๆ เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ปูเป้ต้องขอลาก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายครับ